ประวัติสาวพาย รินรดา แท้จริงเป็นหลานสาวนักการเมืองดังด้วยนะคะ ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ มีทริปไปเกาหลีกับพระเอกพระนางคู่ขวัญเจมมาและพายรินรดา ทริปนี้เกาหลีเกาใจสุดๆค่ะ ณเดชน์ไปกับยายา และเมื่อที่ผ่านมาเจมมาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสาวพาย เป็นการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมหรือนี่จะเป็นการเปิดตัวคะเนี่ยสำหรับสาวพายแล้วทางฝั่งคุณพ่อของเธอนั้นนะคะเป็นพี่ชายของคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พายเธอเป็นลูกคนที่2มีพี่น้องทั้งหมด2คน พี่ชาย1คน เป็นนักแสดงเช่นกันคือณัฐวัฒน์แก้วบัวสาย จบการศึกษาในระดับอุดมจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ